เข้ามาแล้ว โอ้ ติดอยู่ในเมนูของหมดแล้วก็มี ไหนล่ะปะโลเก็บอาวุธกัน นี่ไงขึ้นสัญลักษณ์ มีจ็อบให้ทำมาเลยครับ ไม่แปลครับเยอะครับจ็อบเราเล็งไปที่จ็อบ เดี๋ยวบอกสรุปใจความสำคัญ ต้องช่วยอยู่แล้ว อันนี้ยัง เฮ้ยไม่ช่วยเราจะทำอะไรวะ ต้องมีอะไรดีๆแน่ๆ I need some time เฮ้ยอย่าเพิ่งไปมันน่าจะวับไปเลย เตรียมตัวก่อนไปไปเอาทหารรับจ้างก่อน เชื่อว่า มันอาจจะพาไปสถานที่ ไหนๆแล้วก็ตั้งใจเก็บตังค์มาแล้ว ดูว่าจะพอหรือเปล่า อยู่แถวนี้นะ นี่แถวนี้แหละแถวนี้ลงใหญ่ๆนี่แหละ ที่มันมีคอกม้า นี่ตรงนี้ ขี้เกียจหมุนจอ เข้าตรงนี้แหละเฮ้ย จ้างรายตัวก็ได้มันก็ราคาเดียวกันจ้างกันนี่นี่พ่อค้าคนกลาง จะได้เช็ค เอ่อ แฮนต้องการความช่วยเหลือ เก้าสิบเจ็ดอย่าอย่าบอกนะว่าคนนี้ โอเค คนนี้ไม่ใช่ สี่สิบห้า เฮ้ยไหนปะเนี่ยนี่นี่คนที่ต้องการนี่แหละนี่แหละ เผา เผา อ๋อเป็นค้าขายดีด้วย เผาคนแคระเดี๋ยวดูตังค์นะ น่าจะช่วยเราได้เยอะเลยแหละ สี่สิบสี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขายของก่อนเดี๋ยว งานนี้งานนี้ต้องลงทุนครับ เฮ้ยขายของหน่อย อาหารก็ต้องขายแล้วงานเนี้ย บางทีอาหารเราก็กินไม่ทันหรอกมันจะบูด ไม่มีราคา นี่ไงอะไรเนี่ยเฮ้ย เจ็ดอัน นั่นได้สี่สิบห้า <laughs> เดี๋ยวมันต้องมีตังค์เหลือไว้ซื้ออะไรบ้างดิ ไม่มีเหลือเลยเหรอ ทุบหม้อข้าวเลยนะเนี่ยอันนี้สิบห้า บางทีเราไม่ต้องกินเยอะเราประหยัดขายเลยเนี่ย ได้สามสิบ สะสม เอ๊ะอย่างไรเหลือเงินสักบาทสองบาทไว้เดี๋ยวก็ไม่มีจ้างนะ เหมือนจะมีรายสัปดาห์แต่ว่าเราต้องไปหาตังค์ก่อนอันนี้เริ่มจ้าง อ่าคนนี้แหละคนที่สี่สิบห้าอันนี้มันสายยิง ทับทับที่ทับทางกัน โอเคนะครับเราจะจ้างเลย ลองดู not in house บัดนี้ <laughs> โอ้ปวดใจว่ะ ปวดใจ เอ่อเดี๋ยวค่อยมาจ้างแล้วกัน นี่มันเอ๊ะมันก็พอนะเท่าที่ดู อ๋อสี่สิบห้าเก้าหก โอเคมันมีเก้าสิบหกด้วย เฮ้ยไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้ว เราทำอะไรมันสุดครับ อ่าค้าขายกันก่อน มันเนี่ยหน่อยเดียว ขายอะไรอะ ในตัวต้องมี นี่อาวุธรองเนี่ย ต้องสละเลยหรือเปล่าวะแต่มันเป็นของเหมือนของแรนะ เนี่ยมันขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้ไม่อยากขาย เก็บไว้ก่อนอันนี้ ห้าสิบน่าจะได้นี่นี่น่าจะได้ ขายหลอกผมไฟไป นี่เก็บไว้ก่อนเปิดธนู หมดกระสุน น่าจะได้แล้วล่ะ โอ้โหนี่กูลงทุนแบบไม่เหลืออะไร เหลือแต่เออกับรอยยิ้มนะแต่ห้ามอยกับรอยยิ้มเลย จ้างเลย เอ้ยขาดเก้าสิบหก เออนิดเดียว เจ็ดสิบ อันนี้ เกลือสิบ เกลือเรายังไม่ต้องทำอาหาร ไป ลงทุน อ๋อไม่ได้ขายตรงนี้ อืม ไป เราจะพาไป ทำธุรกิจกันเกลือนะ เก้าสิบหก อืม สอง หนึ่ง ห้า อืม มันต้องแบ่งขายเนี่ย ไม่ได้นี่หนึ่ง โอ้ซื้อมาอย่างแพง ดูแล้วต้องตัดใจขาย ไอเทมแรนี่แหละเพราะว่าเราต้องใช้ มันขายได้มันก็น่าจะ มาซื้อคืนได้อยู่หรือไม่ก็ตัดแล้วไป เราต้องการกำลังเสริมครับ โอเค จัดไป นี่ได้เป็นสี่สิบแปดเลย อันนี้ชัวร์ ฝากดาบไว้ก่อนเดี๋ยวมาซื้อคืน ไม่รู้ว่าซื้อคืนได้เปล่านะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเป็นดาบเริ่มมันขายได้อะ เพราะไอ้ของที่เป็น quest อะมันจะกดขายไม่ได้เลย สายร้านอะ ไอ้ สี่สิบห้า ลงทุนนะเนี่ยกับเจเนี่ย
Need some extra help?
โอเค เราไปดูกันว่าล็อกไว้ก่อน ล็อกเกมเพื่อที่จะ ให้เวลาเดินแต่เราดู skill ได้ skill ของ อันนี้ปะอันนี้จิม ชื่อ ล็อกหน้า โอ้ มี skill โล่แจ๋ว โล่ต้องอยู่นี้ โอ้ skill นี้เต็ม น่าจะเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย อืม ดู option เนี่ย เพิ่ม บล็อกนี้ด้วย โจมตีได้ เลเวลหนึ่ง อันนี้เลเวลสาม เออ มันละเอียดในนี้ด้วย เอ้ย ถึงว่าแพง ไป ใช้คุ้ม ไม่เป็นไร แต่โล่สวยด้วยนะ โอ้ ของ tier สอง ดีกว่า ดีกว่าคนจ้างอีกว่าไม่ได้แอบฆ่าแล้วว่าวะ นำเลย คนถือโล่นำเลยครับ โล่แดงๆ save ไว้ก่อน เผื่อมีอะไรผิดพลาด save เป็น save ใหม่ไปสักอันหนึ่ง เมื่อกี้ Garold เขามี quest ให้เรา โอ้ ดูคนจ้างเลเวลแปด เฮ้ย ที่บ้านเราเผื่อมีของ ดอก ตอนนี้ดู ตังเหลือห้า ห้า เอายังมีห้าเหรียญเงิน เพราะว่า เราขายดาบแลไป ไม่มี น่าจะเอามาให้ขายซื้อทีนี้แหละ <laughs> ซื้อทหารรับจ้าง ก็รู้รู้ที่เราทุ่มทุนเนี่ย มี สาวโล่แดงให้มาแล้ว ทึก เนี่ยคนนี้เก่งที่เราเคยได้ตัวมาตอนแรก ไปเลย Let's go very well น่าเห็นไหมว่าเป็นจริงด้วย โอเค รอพักหนึ่ง